สวัสดีค่ะ เรียนรู้ก่อนเข้ารับบริการกับสำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธร หลังจากที่เราได้อบรมออนไลน์มาเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนการจองคิวเพื่อเข้ารับบริการกับสำนักงานขนส่งจังหวัดยโสธร ซึ่งขั้นตอนการจองคิวเพื่อเข้ารับบริการ จะมีอยู่ สอง ช่องทาง ช่องทางแรก ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน ดี แอล ที Smart Queue ซึ่งรองรับระบบ Android และ iOS ช่องทางที่ สอง เข้าใช้งานที่ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช จี อี ซี ซี ดอท ดี แอล ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช ซึ่งจะอธิบายขั้นตอนการจองคิวเพื่อเข้ารับบริการดังต่อไปนี้ค่ะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง กรอกข้อมูลส่วนตัวลงในช่องข้อมูลต่างๆ หากเห็นว่าข้อมูลถูกต้องแล้ว ให้กดปุ่มยืนยันการลงทะเบียน ขั้นตอนที่ สอง หากการลงทะเบียนสำเร็จ จะแสดงป๊อปอัพท่านได้ลงทะเบียนสำเร็จแล้ว และขั้นตอนที่ สาม ท่านสามารถนำเลขบัตรประชาชนและรหัสผ่าน ล็อกอินเข้าใช้งานระบบ เพื่อเริ่มต้นการใช้งานแอปพลิเคชันได้ทันที เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว เลือกสำนักงานที่จะเข้ารับการบริการ ป๊อปอัพแสดงตั้งแต่วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป การขอรับใบอนุญาตและการต่อใบอนุญาตขับรถ ต้องใช้ใบรับรองแพทย์ทุกกรณี การอบรมต่อใบอนุญาตขับรถ ท่านสามารถอบรมผ่านระบบ e-learning ได้ ผลอบรมต้องไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน นับจากวันที่ได้ผ่านการอบรม หลังจากอ่านประกาศเข้าใจแล้ว กดที่ปุ่มตกลง เลือกประเภทงานบริการเป็นงานใบอนุญาตขับรถ เลือกประเภทใบอนุญาตขับรถที่จะทำการต่ออายุ แสดงปฏิทินวันทำการ สีดำคือว่าง สีเหลืองคือเต็ม สีแดงคือวันหยุด เลือกรอบเพื่อเข้ารับบริการ กดปุ่มยืนยันการจอง ป๊อปอัพแสดงยืนยันการจอง กดที่ปุ่มตกลง จะแสดงใบจองคิวออนไลน์ ท่านสามารถบันทึกหน้าจอเพื่อใช้เป็นหลักฐานในการติดต่อในวันที่เข้ารับบริการต่อไป ขั้นตอนต่อไปจะเป็นขั้นตอนจองคิวผ่าน เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช จี อี ซี ซี ดอท ดี แอล ที ดอท จี โอ ดอท ที เอช เมื่อเข้าสู่เว็บไซต์ จะแสดงประกาศกรมการขนส่งทางบก งดการให้บริการด้านใบอนุญาตขับรถ ที่ต้องเข้าอบรมที่สำนักงานขนส่งทุกแห่ง ตั้งแต่วันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไป ถ้าอ่านประกาศเข้าใจแล้ว สามารถกดปิดหน้าต่างนี้ไปได้เลย ท่านสามารถนำหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนและรหัสผ่านที่ได้ลงทะเบียนไว้แล้ว และเลือกเข้าสู่ระบบ จะปรากฏหน้าต่างการจองคิวออนไลน์ เลือกจังหวัดที่จะเข้ารับบริการ เลือกสำนักงานที่จะเข้ารับบริการ เช่นสำนักงานขนส่งจังหวัดหรือสำนักงานขนส่งสาขา เลือกประเภทใบอนุญาตขับรถ เลือกประเภทใบอนุญาตที่จะทำการต่ออายุ จะแสดงป๊อปอัพคำแนะนำ วันนัดกรุณามาก่อนเวลานัดประมาณ สิบถึงสามสิบ นาที หากไม่มาตามเวลาที่นัด ถือว่าท่านสละสิทธิ์ ต้องทำการจองคิวใหม่ โปรดสวมหน้ากากอนามัยตลอดการเข้ารับบริการ เอกสารที่ต้องใช้ในวันนัด หนึ่ง บัตรประจำตัวประชาชนฉบับจริง สอง ใบอนุญาตขับรถ หากใบอนุญาตขับรถสูญหาย ขอความกรุณาแจ้งเจ้าหน้าที่เพื่อดำเนินการบันทึกถ้อยคำต่อไป สาม ผลอบรมจากระบบ e-learning สี่ ใบรับรองแพทย์ ออกไม่เกิน หนึ่ง เดือน ซึ่งใบรับรองแพทย์มีอยู่สองส่วน ส่วนแรกคือส่วนที่ผู้ขอรับใบอนุญาตรับรองตนเอง และส่วนที่สองคือส่วนที่แพทย์รับรอง ซึ่งมีที่อยู่และตราประทับของสถานพยาบาลชัดเจน เมื่ออ่านประกาศคำแนะนำเข้าใจแล้ว กดที่ปุ่มรับทราบ จะแสดงปฏิทินการจองคิวออนไลน์ สีแดงคือเต็ม สีเขียวคือว่าง เลือกรอบเพื่อเข้ารับการอบรม กดปุ่มยืนยันการจอง จะแสดงประวัติการจองคิว ถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการการจองคิวเพื่อขอรับใบอนุญาตขับรถ สวัสดีค่ะ